สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนพบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 ชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุนะราศีนี้มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีแล้วก็สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปลา2ตัวว่ายน้ำสวนทางกันนะ ชาวราศีเนี่ยเราได้มาจากช่วงวันที่เกิดก็คือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีมีนนะ ในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนและก็ราศีมีนบ้างมาดูกันเลยนะคะดาวประจำตัวของตัวเองอยู่เป็นเกษตราธิบดีแต่อยู่ แบบถอยหลังนะช่วงจังหวะในเดือนนี้นะคะก็เวลาดาวตัวเองถอยหลังก็ เวลาจะคิดจะทำอะไรอ่ะคิดให้รอบคอบนะคะจะทำอะไรใหญ่ๆโตๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาที่ปรึกษานิดนึงนะอย่ามั่นใจเกินไปนะคะ เวลาคือจริงๆมันอยู่บ้านตัวเองเนี่ยมีความสบายใจ มั่นใจในตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเดินโคจรผิดปกติเดินถอยหลังกันไปเนี่ยอาจจะต้องทบทวนนะทบทวนเวลาที่ต้องทำอะไรต้องทบทวนให้ดีนะคะไม่ว่า จะเรื่องการเงินการทองการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยคิดให้เยอะๆหน่อยเงี้ยหรือว่า ถ้าดาวเดินตัวเองถอยหลังบางทีมันก็ ไป เกี่ยวข้องกันกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้คิดคือบางที ไม่ได้ไปคิดจะไปลงทุนอะไรหรอกไม่ได้คิดว่าจะต้องทบทวนเพื่อเอามาลงทุนอะไรในอันใหม่ๆหรอกเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นสถานการณ์เก่าๆนะเป็นสถานการณ์เก่าๆที่ ทำให้เราเอามาครุ่นคิด ในเดือนนี้นะเนาะ ทบทวนเรื่องเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆที่ผ่านไปแล้วแล้วก็มานั่งคิดเงี้ยแล้วรวมไปจนถึงในเรื่องของการงานเก่าๆอาจจะได้เอามาทำในปัจจุบันอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยอีกภพเรือนหนึ่งก็ดูแลในเรื่องของการงานการกระทำต่างๆเนาะ แล้วก็ มาดูในแต่ละเรื่องกันนะคะเรื่องของการเงินดาว เจ้าเรือนการเงินอยู่เป็นเกษตรอาทิตย์หนึ่งอยู่คู่กันกับดาวพระราหูซึ่งมาจากภพวินาศนะคะที่เราบอกว่าราหูค้นทรัพย์อะไรนั่นแหละนะก็ ช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ให้ระวังมากๆหน่อยละกันนะคะ เพราะว่า ทำไมต้องระวังเพราะว่า ดาวการเงินนะอยู่เป็นเกษตรนะทำไมต้องระวังให้มากๆเขาได้คู่ธาตุลม และราหูเนี่ยมาจากภพวินาศนะคะแล้วก็มารวมตัวกันเนี่ยเวลาเสียเยอะ แต่มันก็ยังโอกาสที่จะได้ก็ได้ใหญ่ด้วยนะอันนี้มันมีทั้งสองทางการได้มาเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะเราก็รู้สึกดีใจแหละแต่ถ้าเกิดมันสูญเสียไปล่ะ แล้วมันทำให้เราบกพร่องหรือว่าเงินเราพร่องไปจากในกระเป๋าอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ เราใจหายอะนะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ประมาณเนี้ยให้ระมัดระวังด้วยแล้วก็การเงินเนี่ยอย่างดาวพระราหูที่อยู่ในภพการเงินที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ต่างๆเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างราศีมีนเนี่ย ราหูมันดันมาจากวินาศด้วยนะสิ่งต่างๆที่ มันเหมือน เราคาดไม่ถึงอะนะเราคาดไม่ถึงแล้วมันก็มาสร้างปัญหาให้กับตัวตนของชาวราศีมีนอะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเยอะๆหน่อยแล้วก็ได้ตำแหน่งด้วยเป็นเทวีโชค นะแง่ดีนี่คือเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆจังหวะโอกาส มันมีโอกาสที่จะลงทุนได้มีช่องทางให้เราลงทุนหลายๆทางนะแต่เพียงแต่ว่า มันก็ต้องบวกเผื่อไปนะเผื่อความผิดพลาด มันมีเกณฑ์ในการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะราศีมีนนะอันนี้ให้ระวังด้วยกันแล้วกันและในเดือนนี้ดาวตัวเองก็ดันถอยหลังดาวตัวเองถ้าดาวตัวเองถอยหลังเนี่ยเรื่องการตัดสินใจอะไรต่างๆมันจะมีปัญหาในความแม่นยำลางสังหรณ์ต่างๆที่เราคิดว่าเราคาดการถูกแม่นยำโป๊ะโชะโป๊ะเชะอะไรเงี้ยมันก็ ลดน้อยถอยลงมันทำให้เรามีความโลภเข้ามาบังตาบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิด สิ่งต่างๆนะเรื่องปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยถ้าเกิดจะถูกหลอกเนี่ยส่วนใหญ่มาจากความโลภนะถ้าเราตัดในเรื่องตรงนี้ลงแล้วก็คิดให้รอบคอบนะนึกถึงความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นน่ะการลงทุนที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ก็ ดูให้ดีนะแล้วก็ มันจะเป็นไปได้จริงอย่างที่เขาโฆษณาไหมอย่างที่คนมาชักชวนเนี่ยมันจะพอจะเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมถ้าเกิด ที่มาที่ไปของการเงินเนี่ยถ้าเกิดเอาไปลงทุนแล้วได้ตลอดได้ตลอดแล้วไม่รู้ว่าเอาเงินที่เราเอาไปรวมกันไปลงทุนน่ะเขาเอาไปประกอบ ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ที่แหล่งที่มาไงอันนี้เราก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาไปลงแล้วเราเกิดเขาเอาไปลงทุนอะไรเราเห็นได้ชัดเจนไงในกลุ่มนั้นที่เราเอาไปลงทุนร่วมหุ้นกับเขานั้นไปค้าขายเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้เราเห็นอยู่ไงแล้วก็ดูให้ดีว่าโอกาสที่จะลงทุนแล้วมันจะตอบผลตอบแทนกลับมาเป็นแบบไหนจะขาดทุนหรือกำไรอันนี้เราสามารถดูได้เนาะทั้งยิ่งบริษัทที่แบบ เปิดตัวมาสักพักแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราไปร่วมทุนกับเขาไงร่วมหุ้นกับเขาอย่างเงี้ยเราก็มีประวัติไงมีสถิติไงเราก็สามารถดูข้อมูลหรือว่าหาความรู้ได้เนาะ อันนี้ชาวลัคนาราศีมีนก็เพิ่มเติมเรื่องของการ รอบคอบในการลงทุนด้วยกันแล้วกันนะคะแล้วความโลภให้ตัดออกไปให้มากๆนะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยค้นทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่จะค้นกับคนที่โลภมากนะคนที่ เห็นแบบว่าเห็นแต่โอกาสอย่างเดียวไม่นึกถึงคือฉลาดแต่ไม่เฉลียวอะอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ ลักษณะแบบนี้เนาะเรื่องของราหูค้นทรัพย์นะเท่าที่สังเกตมานะแต่ถ้าสมมติคนทั่วไปนะจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะแต่ราหูค้นทรัพย์ยังไงก็ราหูค้นทรัพย์ทางที่ดีถ้าเกิด สามารถนะไปหาเหรียญพระราหูอะไรติดไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยมันจะลดทอนในเรื่องของการ สูญเสียเงินทองที่มันคือ ควบคุมรายจ่ายได้ดีขึ้นนะ ส่วนมากเท่าที่ผ่านมาที่แนะนำเขาก็จะได้ผลเหมือนกันนะคะ ก็ทำด้วยความระมัดระวังแต่ว่าไม่ใช่กลัวจนไม่ลงทุนอะไรนะราหูอยู่ข้างหน้าตัวเองเนี่ยยังไงก็เป็นเงินหมุนยังไงก็ต้องลงทุนเพียงแต่ว่าคิดให้เยอะหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวพูดไปชาวลัคนาราศีมีนบอกว่าเดือนนี้ไม่ลงทุนแล้วไม่ใช่นะคือจังหวะแบบเนี้ยยังไงก็ต้องลงทุนและยิ่งสัปดาห์แรกเนี่ยอย่างดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเนี่ยอยู่เป็นเกษตรเนี่ยโอกาสที่จะลงทุนแล้วมันได้ผลตอบแทนมันก็มีสูงเนาะแล้วเป็นคู่ธาตุลมด้วยเพียงแต่ว่าได้มาบางทีมันเก็บไม่อยู่ที่บอกว่าให้ระวังเรื่องรายจ่ายนะเพราะว่ามันเป็นคู่ธาตุลมลมมา แป๊บเดียวมาอยู่ในภพการเงินมันก็ปลิวพัดเงินเราออกไปหมดอะไรประมาณนั้นนะคะอันเนี้ย ได้มาหาที่เก็บด้วยเนาะระมัดระวังบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายให้ดีบางทีรายจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่รายจ่ายของเราโดยตรงรายจ่ายไม่ใช่รายจ่ายของเราคนเดียวไงบางทีมันเกี่ยวกับคนรอบข้างอะไรด้วยเนาะ ความโชคดี โชคฟุกๆก็มีให้เห็นสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ใครชอบเสี่ยงโชคก็มีโชคจากการเสี่ยงด้วยเนาะ มาในเรื่องของ การงาน ก็อย่างที่บอก ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือ ดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวประจำตัวเนาะ อยู่เป็นเกษตรอยู่ที่บ้านตัวเองทับตัวเองงานทับอยู่ตลอดเวลาทุกคนก็จะมาขอคำปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไหว้วานอยู่ตลอดเวลานะงานมีทั้งงานปัจจุบันและงานเก่าๆที่จะต้องทำตีคู่กันไปตลอด มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่งานของชาวลัคนาราศีมีนในจังหวะนี้ก็ส่วนมากนะส่วนมาก มันจะเป็นงานวางแผนซะส่วนใหญ่เพราะว่าดาวประจำตัวมันเป็นดาวพระพฤหัสบดีนะ แต่ถามว่าจะต้องลงมือทำด้วยไหม ถ้าลักษณะงานหรือหน้าที่ของเราอ่ะจะต้องลงมือทำมันก็ต้องลงมือทำเนาะเพราะดาวลาภะอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยที่สัมพันธ์ถึงลัคนาเนี่ย ก็เป็นดาวที่ต้องลงมือทำดาวที่จะต้องหาเงินได้ก็คือเราที่ต้องลงมือทำอย่างดาวพระอังคารเนี่ยคือมันก็จะมีเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ถ้าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมันจะมากับในเรื่องของการบริหารจัดการ การวางแผนซะส่วนใหญ่นะถึงแม้ว่าลักษณะงานจะเป็นการลงแรงลงอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้อง คิดด้วยคิดแล้วก็วางแผนก่อนที่จะลงมือทำได้ด้วยนะคะอันนี้ใช้ในเรื่องของสติปัญญาเข้ามาช่วยจะทำให้งานเราเบาขึ้นนะแต่ว่า เลิกไม่ได้งดไม่ได้ก็คือห้ามไม่ได้ก็คือในเรื่องของงานเก่าๆเราจะได้กลับมาทำนะหรือมาทำใหม่หรือว่า งานที่ทำอยู่ก็ทำไปแล้วก็ทบทวนไปนะอาจจะไม่ค่อยได้คืบหน้าปรุดปราดสักเท่าไหร่ในจังหวะที่ดาวตัวเองถอยหลังแบบนี้เนาะแต่ถามว่า งานมันล่าช้าแล้วมันมีปัญหาไหมคือมันทำให้เราอึดอัดมันไม่สามารถไปตามเป้าตามวันที่เราจะสามารถให้มันจบ ไปได้อย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเห็นแต่ว่าล่าช้าหน่อยเท่านั้นเองหรือว่างานเก่าก็จะกลับมาให้เราแบบต้องทบทวนต้องทำใหม่ ทำให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาหนักอึ้งจนที่บอกว่าโอ้ปัญหาต้องแก้ไขจนไม่ไหวไปต่อไม่ได้ไม่ใช่มีเข้ามาก็แก้ในแต่ละเรื่องไปเนาะ ก็ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องของการทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าให้ทำงานแทนเลยอะนะไว้ใจอย่างมากนะคะมีผลงานโดดเด่นเข้าตากรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นควรเห็นต้องทุกอย่างเวลาเราเสนออะไรนะเป็นอันน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้งานของตัวเองในช่วงนี้ก็ไม่ใช่แค่ งานที่รับผิดชอบโดยตรงบางทีเป็นงานของผู้ใหญ่ด้วยเราเข้าไปช่วยด้วยอะไรประมาณนั้นนะเป็นช่วงจังหวะ ผลงานโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะชาวลัคนาราศีมีนนะเนาะก็คู่ครองคนรักเป็นยังไงบ้างคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระพุธเนาะช่วงวันที่1ถึง19เนี่ยให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักนิดนึงแล้วก็คู่ครองคนรักอาจจะเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะดูแลกันด้วยกันละกันเนาะหลังวันที่20ความสัมพันธ์ดีขึ้นกับคู่ครองคนรักนะพูดจากันรู้เรื่องแล้วคู่ครองคนรักก็พร้อมสนับสนุนกับเรา ในเรื่องต่างๆเป็นคู่คิด คู่วางแผนให้เราได้ด้วยนะหลังวันที่20นะแต่ว่าช่วงวันที่1ถึง19ก็ระมัดระวังหน่อยกันละกันนะความสัมพันธ์จะทะเลาะกันง่ายคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนคนโสดก็จังหวะ ก็เป็นเหมือนกันนะ ช่วงต้นเดือนอย่างวันที่1ถึง19นี่ก็อาจจะยุ่งเรื่องอื่นนะ เพศตรงข้ามที่จะได้พบเจอเนี่ยก็อาจจะต้องมาเจอในช่วงหลังวันที่20เป็นต้นไป นะแต่จริงๆเดือนนี้ก็อาจจะดูยุ่งเรื่องกับการทำงานพอสมควรนะเพราะงานมันจะยุ่งหน่อยนะอาจจะงานหนักเบาก็แล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละท่านเนาะแต่ว่าได้รับผิดชอบงานหลายๆทางหลายๆด้านนะแล้วอีกทั้งก็ต้องนึกถึงเรื่องการทำมาหารายได้สร้างรายได้ให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยการในเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะ ไม่ค่อยไปโฟกัสเท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมุติว่า จังหวะที่จะได้เจอคนที่ถูกใจก็คือหลังที่20เป็นต้นไปเนาะสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนเป็นยังไงบ้างสุขภาพก็ ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดก็แล้วกันนะชาวลัคนาราศีมีนเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรหนักหนาหรือต้องเป็นห่วงนะแล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีในเดือนหน้าเนาะเดือนกันยายนต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ